ทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมว่าแบบว่า อย่าแบบว่า อย่ารอแต่หวยอย่างเดียว อย่ารอแต่หวยอย่างเดียวให้ผมแบบว่า ให้ผมได้มีโอกาสได้ขายของบ้าง ให้ผมได้ฟังผมขายของบ้าง ผมก็จะได้มีรายได้เนาะ ผมก็จะได้มีรายได้ ส่วนงวดนี้นะครับ ส่วนงวดนี้เนี่ย บอกบุญอะไรก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องบอกบุญสร้างปู่ที่เป็นกายทิพย์ เพราะว่าจะปิดรับวันที่หนึ่งพอดีเป็นวันสุดท้ายนะครับทุกคน เป็น เป็นวันสุดท้ายจะปิดรับสำหรับสร้างปู่กายทิพย์นะครับ กายทิพย์ปู่ดำ ครึ่งกายทิพย์ ครึ่งคน ครึ่งนาคนะครับ ที่จะเสร็จภายใน สิบห้า วัน ตอนแรกผมจะปิดรับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ตั้งแต่ตอนยังไม่เปิดบอกว่าจะปิดรับวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่ามีหลายคนเรียกร้องมาว่าอยากให้ปิดรับตอน ตอนต้นเดือนนี้นะครับ ก็เลยว่า คือว่านั่นแหละเมนอีดีให้อาจารย์ขายของนี่เมนก็คือว่าผมก็ไม่ค่อยได้ขายของนะ ผมก็แบบว่าไม่ได้ค่อยอะไร ผมก็ไลฟ์สดสำมะเลเทเมาไปเรื่อย ผมก็เว้าไปทัวร์ มีความฝันมีนั่นมีนี่ ผมก็มาบอกให้ฟัง แต่ว่าโดนๆผมสิได้มาขายของกับซุมเจ้ากับฟังผมขายของแหน่จักหน่อย ก็บ่ได้ว่าตินะครับ ครีมใครที่ต้องการ ซี เอฟ ครีมก็แคปหน้าจอแล้วก็รหัสได้เลยนะปิดวันที่สอง สาม สี่อาจารย์ ไม่ครับ ปิดวันที่หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวปู่เสร็จแล้ว ปิดแล้วปิดเลยนะครับ ไม่มีเปิดเพิ่ม อาจารย์อย่าลืมแจ้งสร้างกายปู่ในไลน์ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้ครับ ผมขอแจ้งวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็น เป็นวันสุดท้ายที่จะ ไม่สิ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเป็น เป็นวันสุดท้าย ผมแจ้งวันที่หนึ่งละกัน สร้างกายปู่ อ่ะ ดีใจอาจารย์ไลฟ์สดเพจนี้สั่งครีมแล้วพรุ่งนี้โอนตังได้ไหมคะ ได้ครับ ทุกคนมีตัวไหนที่มันแบบว่าซื้อยากๆไหม ทุกคนจริงๆแล้วอะเขียนเพิ่มเลยดีกว่า ไม่อยากคาราคาซังอืมจากสี่เลย เอา มันบทสวด ไม่ดูดเลยไม่ใหญ่หวานเจี๊ยบเดี๋ยวทักแชทผมมาก่อนนะครับทักแชทใครที่ไม่ดูดก็สามารถแบบพิมพ์ย้อนหลังได้จบดูย้อนหลังก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะครับ เก้าเจ็ดอันทุกงวดมันเป็นเลขอะไรอ่ะทำไมมันดังจังเลย
กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า ถ้าเกิดว่าหวยมันออกตัวเดิม มันจะออกสามตัวไหม แบบสองแปดเจ็ด
รอผ้าพันคอกับกระเป๋าสตางค์ รอผ้ากระเป๋าสตางค์อ่ะยังอีกนานเพราะว่ามันต้องช่างต้องฝึกฝน